รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับบุษราคำกรุ๊ปกนกโปรดักต์บุษราคำเรคคอร์ดร่วมใจเสนอรายการ เกษตรบันเทิง
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่นะครับผมกับผมสองคนนั่นคือหนูเนวดาย
ผมดำสกูตเตอร์
กับรายการ
เกษตรบันเทิง
ครับวันนี้เราสองคนจะพาไปเที่ยวข้างนอกกันครับผม
อืมจะไปไหนล่ะฮะ
สมุทรปราการสิคุณ
อืมไปทำไมที่นั่นมีอะไรดี
มีอะไรดีคุณอยากรู้
อยากรู้สิ
ยกตัวอย่างก่อนเลยไหม
อะไรครับ
ตลาดสดคลองด่านเขาดังนะคุณ
อืม ฟัง
แล้วก็ตลาดน้ำปีกา
อือหือ
อันนี้วิถีของชาวบ้าน
เป็นตลาดน้ำ
ครับ
และอะไร
แต่ก่อนจะไปชมสองสถานที่นี้
ทำไมฮะ
ผมอยากจะพาไปอันดับแรกเลยนั่นคือ
ที่ไหน
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเกจิอาจารย์ดัง
ใครครับ
นั่นคือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยครับ
หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย
ครับหลังจากตรงนั้นแล้วยังมีของกินอีกมากมายนะคุณ
แถวนั้นน่ะ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ปลาสลิดบางบ่อดังไหมครับ
โอ้ ดังครับ
หอยแครงนี่ตัวใหญ่ๆอาหารอีกหลากหลายชนิดครับคุณ
โอ้โห พูดมานี่เปรี้ยวปากแล้วนะ
ครับ
แล้วเราจะไปที่ไหนกันก่อนล่ะ
อันดับแรกเลย
อืม
ไปกราบขอพรพระอาจารย์เกจิกันก่อนเลย
ขอพรขอ
หลวงพ่อปาน
หลวงพ่อปาน
วัดบางเหี้ย
เอ๊ะประวัติของท่านเป็นมายังไง
คุณอยากรู้ประวัติของท่าน
ใช่ครับ
ไม่ยากครับผม
ยังไง
ไปเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปเลยเหรอ
มามา
จังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดสำคัญอันดับต้นๆของเมืองไทยและมีสถานที่และบุคคลสำคัญสำคัญมากมายในส่วนของบุคคลสำคัญนั้นในสายพระเกจิเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยผู้สร้างวัตถุมงคลอันเป็นตำนานคือเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานมีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพศรัทธาของมหาชนมากอย่างยิ่งจะเห็นว่าท่านเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของชนทุกชั้นตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมาจนถึงชาวบ้านสามัญชนธรรมดาเมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสมณฑลปราจีนบุรีขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่บ้านบางเหี้ยก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หลวงพ่อปานเข้าเฝ้า และเมื่อได้เห็นวัดปฏิบัติและปฏิปทาของหลวงพ่อปานแล้วก็ทรงศรัทธาเป็นอย่างยิ่งถึงกับนำไปพระราชนิพนธ์ไว้ในหนังสือเสด็จประพาสมณฑลปราจีน หลวงพ่อปานได้สร้างคุณประโยชน์กับวัดบางเหี้ยและท้องถิ่นนั้นไว้มากมาย ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นชั้นพระครูที่พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ และวัดบางเหี้ยที่ท่านครองอยู่ก็ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดมงคลโคทาวาส ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ ซึ่งปัจจุบันถือเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อปานท่านอยู่ในตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมงคลโคทาวาสหรือวัดบางเหี้ย อยู่จนกระทั่งมรณภาพเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สิริรวมอายุได้ แปดสิบห้า ปี
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
บริษัทเคดีทาวกรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่อง ครบครัน ครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง สี่ห้าหนึ่ง หนึ่ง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  หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กนกโปรดักต์ ดอท คอม
มาแล้วรำวงพื้นบ้านตำนานสามชาติด้วยระบบไฟแสงสีเสียงนักร้องดารานางรำตลกเต็มเวทีสนับสนุนโดยบริษัทบุษราคำเรคคอร์ดติดต่อเลย ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สอง หก ออสเทอร์โบ
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วง ผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
เป็นไงครับคุณดาม
โอ้โห
พาไปเที่ยวชมวัดพ่อปานมาเป็นไง
หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย
อึ้งเด็อึ้ง
อึ้งมากๆเลย
ครับ
สุดยอดจริงๆว่าวัดของท่านนะ
โอ้โห
ใครอยากจะรู้ประวัติ ที่แท้จริงของท่านแบบยาวๆแบบผมเจียนายให้ท่านฟังไม่ได้หรอกท่านต้องมาศึกษาเองเรียนรู้ได้เอง
ยาวมาก
เอ๊ะแล้ว อีกอย่างนั้นจะพาผมไปไหนนะจำไม่ได้นึกไม่ออก
อ้าวก็อย่างที่ผมพูดข้างต้นไงคุณ
ไปไหนนะ
ไปดูหอยไง
นี่ไปดูหอย
ครับ
ไปดูบ่อหอยไปที่ได้พูดไว้
นั่นแหละครับผมบอกหอยแครงหรือฟาร์มหอยนี่แหละ
ฟาร์มหอย
ครับ
แต่เหนื่อยไม่อยากไป
อ้าว คุณไม่อยากไปแล้วผมก็ไม่อยากไปแล้วใครจะไปแทนอ่ะ
ครับ มีอยู่สองหนุ่มหล่ออยู่คนนึง
ใครครับ
สองหนุ่มหล่อ ออสเทอร์โบกับอาจารย์เอก
ให้เขาไปแทน
ให้เขาไปเถอะ
แล้วเราสองคน
เราไปนั่งรอหน้าตลาด ดีไหม
ไปหาอะไรกินก่อน
หาอะไรกิน
อ้าวไอ้นี่
ช่วงเกษตร
เกษตรบันเทิงมาแล้วมาแล้วเกษตรบันเทิงเรื่นเริงเรียนรู้การเกษตรมาแล้ว
ครับรสชาติของหอยเนี่ย ทั้งปีเนี่ยเหมือนกันไหม
ถ้าไม่เหมือนนะครับถ้าช่วงประมาณเดือนเก้าเดือนสิบซึ่ง ซึ่งตอนนี้จะมีฝนลงนะมันจะเป็นน้ำทะเลนะมันจะเป็นน้ำก่อยหอยหอยแครงเนี่ยก็จะไม่ค่อยจะอร่อย
ครับ
เหมือนกับช่วงประมาณเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าพวกนี้ร้อนมากความเค็มมากเท่าไหร่หอยแครงจะอร่อยนะตรงนั้น
อ๋อแล้วก็มีมากช่วงไหน
ก็จะมีช่วงนี้ชาวบ้านที่เขาจะเลี้ยงกันก็จะมีช่วงเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดพอเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบพวกนี้เขาก็เขาก็ไม่ค่อยจะลงกันเพราะมันจะไปติดฝนพอดีเดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบอ่านะพวกนี้พอฝนลงเนี่ยมันจะเป็นน้ำก่อยบางทีถ้าเป็นน้ำจืดเนี่ยหอยแครงซึ่งผลกระทบกับ
อ๋อ
น้ำจืดเนี่ยมันก็จะตาย
แล้วในหนึ่งปีเนี่ยมีช่วงไหนไหมที่ราคาแพงกับ
ช่วง ช่วงที่มีน้ำเอ่อช่วงช่วงน้อยช่วงน้ำจืดเนี่ยช่วงเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ย
น้อย อ๋ อ เดือนเก้าเดือนสิบ
เอ่อพวกนี้จะหอยจะแพง
อ๋อฉะนั้นอ่าถ้าเกิดว่าไม่อยากกินหอยแพงอย่าไปกินเดือนเก้าเดือนสิบ
อ่า
เออ
แต่แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้นะหอยมันไม่พอส่งที่ไหนที่ไหนว่าไม่พอไม่พอเพราะเมืองไทยเรานี้ก็เป็นหอยที่หอยแครงที่อร่อย
มันเดือนไหนก็ไม่พอไม่ไม่ไม่พอไม่พออ่า ครับ เอ๊ะผู้ใหญ่วินัยในพื้นที่ของผู้ใหญ่เนี่ยเลี้ยงกันเยอะไหม
เฉพาะฝั่งฝั่งทางน้ำเค็มนะก็เลี้ยงกันเยอะนะครับเยอะเออ
นี่เป็น อาชีพหลักเลยก็ว่าได้เลย
ถ้าอาชีพหลักน้ำเค็มเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยผสมผสานไปก็เหมือนกับฝั่งน้ำจืด ก็ซึ่งเป็นหมู่บ้านของผมนะซึ่งมีถนนสุขุมวิทกั้นกลางนะ
อ่า ครับ
ทางทางโน้นเขาก็จะเลี้ยงปลาสลิดกับปลานิลกุ้งก็ผสมกันกุ้งน้ำจืดเขาก็รวมกันเหมือนกันนะถ้ามาคอยเลี้ยงอย่างเดียวมันก็
ครับ อ๋อ เขาก็รวมกัน อ๋อ ครับ
ไม่ไหว
ถ้าใครอยากจะมาดูวิธีการเลี้ยงหอยแครง นะหรือปลาสลิดอะไรต่างๆก็มาหาผู้ใหญ่วินัยนี่แหละ
ครับครับ
ใช่
ครับ
และโดยเฉพาะจะเป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยนะที่รับประทานเมื่อสักครู่นี้
ใช่ใช่
อร่อยหรือเปล่าครับตะกี้เนี่ยเออ
อย่างนี้เลยครับประธานผมนี่เต็มที่เลย
อ๋อ ไม่
มาที่หลังเลยอิ่มมากอิ่มมากสัญญาว่าจะมาใหม่ด้วย
เออ ยังไงยังไงก็ต้องอร่อยเออ
ครับอร่อยอร่อยมาก
ถ้าเกิดจะมาซื้อกันแบบสดๆแถวแถวเนี้ยต้องต้อง
ก็ตรงนี้นะตรงนี้ถ้าหอยพวกหอยแมงภู่หอยแครงพวกนี้นะ
ครับ
อ่าตลาดคลองด่านตรงร้านตรงครัวผู้ใหญ่นี้ตรงนี้ทุ่งนาหอยเนี่ย สุขุมวิทกมที่หกสิบนะสายเก่านะ
ครับ
สายเก่าคุณคุณจะมาจากปากน้ำก็ประมาณยี่สิบกว่าโลมาจากกรุงเทพก็
อ๋อสุขุมวิทหกสิบ ครับ
ซึ่งใกล้กับกรุงเทพก็เหมือนกับเป็นชานเมืองซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างสมุทรปราการเขตฉะเชิงเทราในหมู่บ้านตรงนี้ก็คือสุดเขตของสมุทรปราการ
ครับ
แต่ต้องมาซื้อช่วงเช้าใช่ไหม
ช่วงเช้าช่วงเช้าก็ต้องไปซื้อที่ตลาดเอ่อถ้าช่วงสายถ้าซื้อเยอะแยะโดยมากก็จะ
ตลาด
แม่ค้าเขาจะมาเอาตามบ่อเข้าไปส่งที่ตลาดอะในตลาดอะ
แล้ว ราคาจะถูกกว่าในกรุงเทพไหม
รา ราคาเนี่ยราคาในพื้นที่ตรงนี้จะถูกกว่าเอ่อถูกกว่าที่ตามตลาดก็ราคาไม่เท่าไหร่นะแม่ค้า
ถูกกว่านะ ครับก็คือหมายว่าถ้าเกิดใครมาจากกรุงเทพผ่านเส้นนี้ก็ซื้อนะ
ครับครับ ตลาดคลองด่านแล้วก็มาตรงนี้นะครับ
นะ แต่ถ้าเกิดตั้งใจวิ่งมาแล้วมาซื้อเลยก็คงไม่คุ้ม
เอ่อคงไม่คุ้ม <laughs> ลงที่ตลาดเราก็จะเลือกหลายๆอย่าง
ใช่ใช่
ครับ
มีทั้งหอยมีทั้งกุ้งมีทั้งอะไรซึ่งเป็นตลาดสด
ผม ผม ผมได้ได้ความรู้พอสมควรนะเกี่ยวกับ
ครับ
ครับครับ
เรื่อง หอยแครง
หอย
อ่า
วันนี้นะครับก็ ด้วยคำขอบคุณผู้ใหญ่วินัยนะครับเจ้าของร้านอาหารครัวผู้ใหญ่
ครัวผู้ใหญ่
นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับอยากฝากบอกอะไรพี่น้องที่ชอบทานหอยกันไหมครับในประเทศไทยซึ่งดูช่องห้าอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ ครับครับ ครับก็ฝากบอกพี่น้องทั่ว ทั่วไปนะครับก็เข้ามาในตำบลคลองด่านก็จะไม่ว่าจะเป็นหอยแมงภู่หอยแครงหอยอะไรนะก็
ปลาสลิดก็ได้ใช่ไหม
พื้นพื้นปลาสลิดนะแถบนี้ก็เป็นตำรับปลาสลิดบางบ่อก็อยู่ตรงนี้พื้นอาหารของทะเลทั้งปลาน้ำจืดนะก็ฝากฝากพี่น้องทั่วทั่วไปนะครับก็
ครับ
ครับ
ผ่านมาก็แวะมาที่ตำบลคลองด่านแล้วว่าโดยเฉพาะ หมู่บ้านสีลงซึ่งเป็นกะปิแหล่งกะปิน้ำปลานะฮะ
อ๋อ ครับโอ้ ถ้าอยากจะดูอยากจะรู้อยากจะเห็น
ครับ
ต้องมาหาผู้ใหญ่วินัยบอกเบอร์หน่อยครับผู้ใหญ่
ครับ ครับ ศูนย์เก้าห้า
ครับ
หกเก้าหก
ครับ
สองห้าห้าเจ็ดครับเอ่อยิงเจอกันแน่นอนนะ
ครับเจอกันแน่นอน ครับก็ถ้าเกิดมีประชาชนผู้สนใจที่ดูรายการเกษตรบันเทิงทางช่องห้าของเราเนี่ยสนใจผู้ใหญ่ก็อย่าลืม
ครับครับ ก็เข้ามาแวะแล้วก็มาทานอาหารในร้านที่ร้านผม
ดูแลด้วยนะครับ ครับผม อันนี้สุดยอดเลย
ครับครับ
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราพาท่านผู้ชมมาชมกันที่คลองด่านนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปพบกันในช่วงต่อไปครับ
บริษัทเคดีทาวกรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่องครบครันครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หนึ่ง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กนกโปรดักต์ ดอท คอม
มาแล้วรำวงพื้นบ้านตำนานสามชาติด้วยระบบไฟแสงสีเสียงนักร้องดารานางรำตลกเต็มเวทีสนับสนุนโดยบริษัทบุษราคำเรคคอร์ดติดต่อเลย ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สอง หก ออตเทอร์โบ
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ช่วงเกษตรบันเทิงเชิงสาระ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรบันเทิงเชิงสาระในช่วง เชิงสาระกับกระผมฉลองเจยาคมครับ ช่วงเชิงสาระนี้นะครับเป็นช่วงที่เพิ่มเข้ามาใหม่ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะนำเสนอเน้นไปในเรื่องของสาระทางการเกษตรและทั่วทั่วไปครับ ได้มอบหมายให้กระผมฉลองนะครับชื่อฉลองนามสกุลเจยาคมนะครับเป็นผู้ทำหน้าที่นำเสนอเนื้อหารายการครับ ในช่วงแรกของรายการในเทปแรกในช่วงแรกของรายการนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เนื้อหาสาระอะไรมากมายนักเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดผมเองก็ต้องใช้เวลานั้นในการแนะนำตัวและแจ้งวัตถุประสงค์ของช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้เนื้อหาอาจจะต้องเลื่อนออกไปนะครับผมขออนุญาตเริ่มจากการแนะนำตัวเลยนะครับผมชื่อฉลองครับนามสกุลเจยาคมนะครับฉลองธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรต่อหน้าและเติมท้ายนะครับต้องขออภัยที่ผมไม่มีคำว่ารองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือด็อกเตอร์นำหน้านะครับต้องขออภัยที่ชื่อของผมนามสกุลของผมไม่มีคำว่าณอะไรต่อท้ายนะครับนั่นผมกำลังบอกผู้ชมว่าผมไม่ใช่บุคคลสำคัญหรือมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญมากมายอะไรนักนะครับแต่ทำไมผมถึงกล้าที่จะมารับทำหน้าที่พิธีกรในช่วงนี้เนื่องจากว่าผมนั้นมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับจาก ผู้ ทำการเกษตรเองหมายถึงผู้ลงมือทำนะครับเออคือเป็นเกษตรกรเอง จนกระทั่งว่า เข้าไปสู่องค์กร การเงินระหว่างประเทศนะครับองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าใหญ่มากเอ่ยชื่อมาก็หลายคนรู้จักแต่ผมไม่สามารถเอ่ยชื่อได้เนื่องจากเป็น ข้อสัญญาที่ทำสัญญากันไว้ว่าห้ามเปิดเผยเรื่องราวของบริษัทนะครับซึ่งผมได้มีโอกาสไปดูแลเรื่องเกษตร ที่ส่งกระจายไปสู่ผู้บริโภคทั่วโลกเป็นเกษตรมหภาคมีการผลิตเทคโนโลยีการผลิตวิธีการผลิตที่ทันสมัยแตกต่างจากประเทศเรามากนักผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นมาไม่ว่าการเข้าไปตรวจงานในแต่ละแปลงเกษตรในแต่ละสถานที่นั้นเขาห้ามไม่ให้ใช้กล้องห้ามไม่ให้บันทึกเสียงแต่ผมใช้ความจำจำมาและจะเอามาปรับประยุกต์ใช้เพื่อนำเสนอเป็นสาระของช่วงรายการนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ที่ผมตั้งใจจะนำเสนอรายการช่วงนี้และทำไมต้องมุ่งไปที่เรื่องเกษตรนะครับเป็นผลสืบเนื่องมาจาก บุคคลกลุ่มหนึ่งที่ผมเกิดความรู้สึกร่วมคือความคือเห็นใจนะครับนั่นก็คือบุคคลที่ตกงานนะครับตกงานจากสถานการณ์ภาวะ โควิดไข้โควิด สิบเก้า และก่อนโควิด สิบเก้า ก็คือสถานการณ์การเมืองไม่ไม่เสถียรหรือว่าเศรษฐกิจของเราตกต่ำก่อนหน้านั้นก็ตกงานกันมาเรียบร้อยแล้วจำนวนหนึ่งนะครับแล้วพอเกิด ภาวะโควิด สิบเก้า ก็เพิ่มขึ้นไปอีกจำนวนมากนะครับหลังจากนั้นมาก็จะมีกลุ่มคนที่สามตามมาคือกลุ่มคนที่จบใหม่ และจะมีกลุ่มคนที่สี่ตามมานั่นคือกลุ่มคนที่จะเกษียณ ซึ่งประเทศของเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับคนที่หลังเกษียณหลังทำงานแล้วนะครับ ไม่มีรายได้ไม่มีงานไม่มีอะไรมารองรับนี่ล้วนแต่เป็นปัญหาที่ต้องหาอาชีพเสริมหารายได้มาเลี้ยงตัวเองนะครับและ ทำไมผมถึง เจาะจงและมีเป้าหมายสื่อไปถึงคนกลุ่มนี้เนื่องจากว่าตัวผมเองนั้นเคยเป็นคนกลุ่มนี้หมายถึงว่าผมเคยตกงาน
บริษัทเคดีทาวกรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่องครบครันครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หนึ่ง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กนกโปรดักต์ ดอท คอม
มาแล้วรำวงพื้นบ้านตำนานสามชาติด้วยระบบไฟแสงสีเสียงนักร้องดารานางรำตลกเต็มเวทีสนับสนุนโดยบริษัทบุษราคำเรคคอร์ดติดต่อเลย ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สอง หก ออสเทอร์โบ
คุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่าประเทศเราเคยมีวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับหลายครั้งแต่ว่าครั้งที่ที่อยู่ในความจำของผมและผมมีมีสิทธิ์มีส่วนร่วมด้วยนั่นก็คือปีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งสมัยนั้นผมเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะครับเพิ่งเริ่มที่จะ ก่อร่างสร้างตัวนะครับเจอวิกฤตต้มยำกุ้งเข้านะครับ พังทลายหมดทุกอย่างเลยนะครับพังทลายแล้วก็ต้องกลับไปเป็น เกษตรกรไปเป็นบัณฑิตอาสาอยู่ในชนบทที่ชุมพรนะครับผมจึงเข้าใจ ความคิดผมจึงเข้าใจวิธีดำรงชีวิตหรือว่าความรู้สึกของคนตกงาน คุณผู้ชมครับการตกงานเนี่ยนะครับถ้าคนที่มีการศึกษาไม่มากเนี่ยนะครับตกงานไม่เป็นไรหรอกเพราะว่างานมีบ้างไม่มีบ้างแต่ถ้าคนเรียนสูงๆหมายถึงว่าจบปริญญาตรีขึ้นไปหรือว่าเป็นบัณฑิตขึ้นไปที่เขาเรียกว่าบัณฑิตตกงานเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เจ็บปวดมาก เพราะว่ากว่าจะได้ใบปริญญามากว่าจะได้ความรู้ระดับนั้นมาเนี่ยต้องใช้เงินใช้ทองแลกเปลี่ยนพ่อแม่ต้องใช้อะไรมากมายขายที่ขายนาขายไร่ต้องกู้ยืมอะไรมากมายหวังที่จะให้เรามีความรู้และเอาความรู้นั้นไปเลี้ยงดูท่านหรือว่าไปชดเชยกับสิ่งที่ท่านเสียไปแต่เมื่อเราเรียนรู้แล้วก็จบแล้วกลับกลายเป็นคนตกงานก็เหมือนสิ้นหวังทีนี้ในการตกงานเนี่ยนะครับในสภาวะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งกับปัจจุบันนั้นแตกต่างกันนะครับวิกฤตต้มยำกุ้งนั้นคนตกงานส่วนใหญ่จะเป็นคนหนุ่มสาวเพิ่งจบใหม่หรือผู้ที่เพิ่งเริ่มงานใหม่ยังไม่เชี่ยวชาญพอและเฉพาะเจาะจงไปยังกลุ่มคนที่ทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงินเป็นหลักซึ่งส่งผลมาถึงธุรกิจสิ่งพิมพ์และธุรกิจสื่อนะครับ นั่นก็คือว่า ธุรกิจอื่นยังพอยืนอยู่ได้คนที่มีความเชี่ยวชาญก็ยังสามารถเกาะงานตัวเองได้นะครับบุคคลที่ตกงานก็ล้วนแต่เป็นคนหนุ่มสาวคนหนุ่มสาวเมื่อตกงานกลับไปยังชนบทก็ยังมีพ่อแม่ยังมีบ้านของพ่อแม่ให้อาศัยอยู่มีงานของพ่อแม่ที่เข้าไปช่วยช่วยกันทำมาหากินได้นะครับแล้วก็ก็เรียกว่าความเดือดร้อนน้อยลงนะครับแต่ที่น่าที่น่าช้ำใจที่สุดก็คือหลายคนเนี่ยนะครับในขณะนั้นก็ถูกดูถูกดูแคลนว่าเรียนสูงและตกงานกลับมาเป็นภาระให้พ่อแม่เลี้ยงดูนะครับอันนี้ผมก็ดูหลายคนผมเชื่อว่าก็ดูเหมือนผม แต่ทีนี้การตกงานปัจจุบันแตกต่างกันครับการตกงานปัจจุบันนั้นตกงานทุกระดับชั้นตั้งแต่คน เป็นยามหน้าประตูโรงงาน ผ่านเสมียนผ่านประชาสัมพันธ์ผู้จัดการหัวหน้าเขตนู่นนี่นั่นนะครับยนยันไปถึงประธานบริษัทและคนทำความสะอาดห้องน้ำนะครับนั่นหมายความว่าตกงานกันทั่วหน้าอายุผู้ตกงานก็ มีหมดตั้งแต่หนุ่มสาวยันเกือบเกษียณนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือคนที่ตกงานที่อายุมากนะครับมีภาระ ไม่ใช่คนหนุ่มสาวแบบสมัยผมอีกแล้วมีครอบครัวมีลูกมีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูมีหนี้สินเรื่องบ้านเรื่องรถที่ต้องส่งเสียความทุกข์ที่จะเกิดนั้นนะครับคุณผู้ชมมากกว่าที่ผมเคยได้รับ นะครับมากกว่าที่ผมเคยประสบ ผมไม่รู้หรอกครับว่าท่านเหล่านี้ตกงานแล้วไปทำอะไรกันนะครับตกงานแล้วต้องดำรงชีพอย่างไรบ้างแต่ที่ผมรู้ก็คือท่านเหล่านี้จะต้อง กินนะครับต้องกินนั่นหมายความว่า ท่านจะต้องหาวิธีดำรงชีพให้ได้ ทีนี้ ดำรงชีพด้วยอาชีพใหม่ที่ต้องเราออกไปแสวงหาเองนะครับ อาชีพใหม่เนี่ยในประเทศเราเขาเรียกว่าพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับที่เรียกว่าเครื่องยนต์สี่อย่างก็มีเศรษฐระบบเศรษฐกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการเกษตรการเงินเหล่านี้นะครับเครื่องยนต์มันดับไปแล้วสามดับสนิทก็คือเรื่องการเงินค่าเงินบาทเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามีขึ้นมีลงแล้วก็เงินหายากมากสองอุตสาหกรรมก็อย่างที่ทราบกันคือปิดตัวเองกันเป็นว่าเล่นนะครับและคนและที่ปิดตัวเองอะไรครับที่ทำให้คนตกงานมามากมาย สี่การท่องเที่ยวผมไม่ต้องอธิบายยาวคุณผู้ชมก็คงจะเข้าใจกันนะครับ แล้วตกเหลือตัวสุดท้ายก็คือเกษตร นะครับ เหลือเกษตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องหางานใหม่ถ้าเราต้องหาสิ่งเลี้ยงชีพสิ่งเดียวที่ให้เราเลือกได้ก็คืออาชีพเกษตรไม่ใช่วิชาเลือกแต่เป็นวิชาบังคับครับ ส่วนวิชาเกษตรนั้นก็ต้องเป็นเกษตรแนวใหม่จะเป็นเกษตรแนวเก่าไม่ได้แต่จะเป็นเกษตรแนวใหม่จะทำรายได้หรือหารายได้มาเลี้ยงชีพมาจุนเจือครอบครัวหรือตัวของเราเองได้อย่างไรนั้นผมจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมในตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้ต้องจากลาไปก่อนเลยครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกัน
ที่ตลาดสดคลองด่าน
บริหารงานโดย
เอ่อบอส
ชานนท์
ชานนท์
นี่
อืมเมื่อกี้เราไปไหนมานะ
ครับผม เอ้าไม่บอยเลี้ยงหอยแครงอะสิ
ไปบ่อเลี้ยงหอยแครงมา
ดูสินะไปแป๊บเดียวหน้าดำเมียงไง
มันดำอยู่แล้ว
นึกว่าแดดมันแรง
โอ้แดกแรงเนี่ยโอ้โหมาที่นี่ใหญ่โตมากนะฮะโอ้มีรายการอาหารมากมายอาหารตามสั่งใช่ไหมร้านไอศครีมนะอะไรร้านเอ่อซูบิ
ครับผม ซูชิ
เออซูชิกาแฟสดกาแฟโบราณก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเสื้อผ้าแฟชั่นชั้นนำร้านอาหารอื่นๆอีกมากมายเอาหลับเลยผู้หลับนะครับ
โอ้โถเอ้ยคุณก็ให้ใครเขาเข้ามาเขาก็อ่านได้คุณ
ได้โอ้แล้วอะไรที่ดีที่สุดที่นี่
ที่นี่ของคลองด่านนะฮะ
ครับ
แล้วตลาดที่นี่ที่มีขายด้วยนั่นคือหอยแครงเพราะเมื่อวานเราไปกันมา
อืม เราไปไอ้ไอ้บ่อหอยแครง
ไปบอกหอยแครงอะดิ
เรียนรู้กับผู้ดำเนินรายการมีทั้งอาจารย์เอกและออสเธอ